สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทุกคนแกะกล่องของขวัญวันเกิดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันเกิดมีเพื่อนให้อะไรบ้างนะคะ ปีนี้ไม่ได้จัดงานวันเกิดนะคะ ก็มีแค่ชวนเพื่อนสนิทมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ สองสาม คนนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็เป็นยูนิคอร์นนะคะ เป็นตัวที่จับมือถือวางมือถือนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าค่ะ มีเสื้อ เหมาะสำหรับใส่ช่วงหน้าร้อนเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อแก๊ปนะคะ มีสองตัว ส่วนอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นมีการ์ดนะคะ แล้วก็ด้านในน่าจะเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เป็นเสื้อสำหรับใส่ช่วงหน้าหนาวค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเลกกิ้งนะคะ เหมาะสำหรับใส่ออกกำลังกายค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยที่มอบของขวัญวันเกิดให้ ปีนี้อาจจะไม่ได้จัดงานวันเกิดเหมือนทุกๆปีนะคะ เพราะว่ามันติดตรงที่โควิด อ่า ส่วนอันนี้เพื่อนอีกคนนึงนะคะ ซื้อชุดว่ายน้ำค่ะ น่ารักเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่นะคะ อาจจะ อ่า เอาให้หลานหรือให้คนอื่นไป <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะได้ใส่ไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้า อ่า ผ้าเช็ดมือนะคะ ไว้สำหรับในครัว แล้วก็มีสปอร์ตบราค่ะ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นการ์ดนะคะ เป็น gift card ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเค้กวันเกิดนะคะ พอดีมีเพื่อนเกิดเดือนเดียวกัน ก็เลยทำเค้กวันเกิดให้เพื่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ